โรงงานชีวิต กลางป่าที่ร่มรื่น มีโรงงานเล็กๆตั้งอยู่ โรงงานนี้ไม่มีเครื่องจักรใหญ่โต มีปล่องควันขนาดเล็ก แต่มันผลิตสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก สิ่งนั้นคือชีวิต โรงงานนี้เป็นของมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าทรงธรรม เขาเป็นทั้งเจ้าของผู้บริหารและคนงานในโรงงานเดียวกัน ทรงธรรมรู้ว่าร่างกายเขาคือเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ดินคือความแข็งอ่อน น้ำคือความไหลเอิบอาบยึดเกาะกลุ่ม ลมคือการเคลื่อนไปมา และไฟคือความร้อนเย็น ทุกเช้าเขาตื่นมาเช็คเครื่องจักรเหล่านี้เหมือนช่างฝีมือ เขาดูแลอาหาร น้ำ การออกกำลังกาย และการพักผ่อนอย่างดี เพราะเขารู้ว่าถ้าเครื่องจักรนี้เสียหาย ผลผลิตก็จะบกพร่องไปด้วย ในอีกส่วนหนึ่งของโรงงาน ใจคือหัวหน้าฝ่ายผลิต มันเป็นทั้งผู้รับวัตถุดิบ ผู้วางแผน และผู้ควบคุมกระบวนการ ใจของทรงธรรมประกอบด้วย สามแผนกหลัก หนึ่ง ความรู้สึก รับรู้สิ่งรอบตัวผ่านประสาทสัมผัส สอง ความทรงจำ เก็บบันทึกข้อมูลและประสบการณ์ สาม ความคิดปรุงแต่ง แปรรูปข้อมูลให้เป็นความเข้าใจและการตัดสินใจ ใจนี้เป็นเหมือนผู้กำกับการผลิต ถ้าใจอ่อนแอหรือสับสน ขบวนการผลิตก็จะเกิดปัญหา วัตถุดิบของโรงงานคือข้อมูลที่ไหลเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เช่น ภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน หรือความรู้สึกจากการสัมผัสทางกาย ทรงธรรมตระหนักว่า เขาต้องคัดสรรวัตถุดิบที่ดี และไม่ปล่อยให้สิ่งปนเปื้อนเข้าไปในโรงงาน เมื่อวัตถุดิบเข้าสู่โรงงาน มันจะถูกนำไปผ่านกระบวนการสติสมาธิปัญญา สติคือการตื่นตัวในการรับรู้ สมาธิคือความสงบนิ่งตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ และปัญญาคือการรู้ความจริง และการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ผลผลิตของโรงงานนี้ ปล่อยออกมาทางกายวาจาและใจ ถ้ากระบวนการผลิตดี ผลผลิตจะได้เป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ การกระทำที่ดีงาม และจิตใจที่สงบสุข แต่ถ้ากระบวนการมีข้อบกพร่อง ผลผลิตก็จะกลายเป็นคำพูดร้าย การกระทำที่ทำร้ายผู้อื่น หรือจิตใจที่ทุกข์ร้อน บทสรุปของทรงธรรม ทรงธรรมเรียนรู้ว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอก แต่เกิดจากกระบวนการผลิตในโรงงานรูปนามของเขาเอง ถ้าเขาดูเครื่องจักรของธาตุสี่ และบริหารใจด้วยการเจริญสติสมาธิปัญญา เขาก็จะผลิตความสำเร็จและความสุขได้ แต่ถ้าเขาละเลย ทุกอย่างก็จะล้มเหลวลงตามไปด้วย